สำหรับข้อที่อัพคะแนนง่ายมากๆใน part ของ grammar นะคะ หรือว่า writing ก็จะเป็น punctuation ค่ะ หรือว่าเครื่องหมาย นั่นก็คือข้อ สิบแปด ที่เราเห็นตรงนี้เลยนะคะ ตอนนี้ถ้าทุกคนได้เห็น choice นะคะ เราจะเห็นว่ามันจะมี comma นะคะ แล้วก็มี semicolon ค่ะ แล้วก็มี comma อีกตัวหนึ่ง ส่วนข้อที่เป็น no change นะคะ จะอยู่ใน passage ค่ะ ก็คือจะมี comma ตรงนี้เหมือนกัน เครื่องหมายเนี่ยมีความต่างทั้งหมดเลย สี่ ข้อนะคะ แต่ว่าเรามีวิธีที่ง่ายมากๆในการแยกว่า แล้วเราจะต้องตอบอะไรดี นั่นคือทุกคนจะต้องรู้จัก structure ของ sentence ก่อนค่ะ ก่อนที่เราจะไปดูคำตอบนะคะ ดูที่ passage ก่อน คำถามเริ่มที่ตรง during ตรงนี้นะคะ ให้เราหาประธานก่อนค่ะ ก็คือทางด้านซ้ายมือนั่นเอง ประธานนะคะจะเป็นตรงคำว่า woman ค่ะ ซึ่งเป็น plural ด้วยนะ แล้วก็ verb นะคะก็คือ were ค่ะ ตรงนี้ สัญลักษณ์สองเส้นหมายถึง verb นะคะ พอเราได้ subject กับ verb มาเสร็จปุ๊บ แปลว่าเรามี sentence ตรงนี้แล้วนะคะ ทุกคนต้องระวังตรงนี้ให้ดีว่า ถ้าอยากจะเพิ่ม sentence อีกหนึ่ง sentence ทางด้านหลังเนี่ย จะต้องจุด full stop ก่อน หรือว่าเติมคำเชื่อม หรือว่าใช้ semicolon นะคะ นี้เราดูทางขวามือของเครื่องหมายค่ะ เครื่องหมายอยู่นี่นะ เช็คที่ no change ได้เลยนะคะ เขาใช้ comma ค่ะ แล้วก็มีคำว่า this ซึ่งเป็น subject อีกหนึ่งตัวนะคะ resulted ซึ่งก็เป็น verb นะคะ นี่มี sentence ที่สองแล้ว อย่างนี้ไม่ถูกต้องนะคะ เพราะว่าเขาใช้ comma ในการเชื่อม sentence ค่ะ ข้อ no change ตัดทิ้งได้เลย ส่วนข้อ b boy นะคะ เขาใช้ conjunction ค่ะ ซึ่งก็คือ because นะคะ แต่ว่าเขามี comma ทางด้านหน้า อย่างนี้ถือว่าผิดได้เลยนะคะ เพราะว่า because ไม่ใช้ comma ด้านหน้าค่ะ ต่อมาเราข้ามไปที่ข้อ D dog นิดนึงนะคะ ข้อ D dog เนี่ยเขาใช้ but ค่ะ ซึ่งเป็น conjunction เหมือนกัน มี comma ข้างหน้าด้วยถือว่าถูกต้องนะคะ เพราะว่า but เนี่ยเวลาที่จะใช้เชื่อม sentence มี comma ข้างหน้าได้ค่ะ แต่ทางด้านหลังค่ะ ไม่มีประธานเลยนะคะ มีแค่ resulted ซึ่งเป็น verb ค่ะ อย่างนี้ถือว่าผิดนะคะ เพราะว่าถึงมีตัวเชื่อมประโยค แต่ประโยคทางด้านซ้ายเนี่ยและทางด้านขวามันไม่สมดุลกัน คือข้างขวาขาดประธาน คุณก็ไม่สามารถใช้ conjunction ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นข้อ D dog ก็ตัดทิ้งนะคะ ทำให้เหลือข้อ C cat ค่ะ นั่นก็คือการใช้ semicolon นั่นเอง อย่างที่บอกว่าถ้าเรามีประโยค สอง ประโยคอยู่ด้วยกันนะคะ วิธีการแยกเขาออกจากกันก็คือ หนึ่ง ใส่จุด full stop หรือ สอง ใส่ semicolon นั่นก็เป็นข้อ C อย่างที่ทุกคนเห็นค่ะ ในข้อ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ อันนี้ทุกคนจะเห็นว่าโจทย์ของ SAT ที่เป็น grammar จะไม่มีคำถามอยู่แล้วนะคะ จะเป็น choice เลย ทีนี้เราสามารถดูได้ว่า verb ที่เขาถามอะค่ะ ส่วนใหญ่เขาก็จะถามว่าใช้ singular หรือ plural ใช้ช่องหนึ่งหรือว่าใช้ช่องสองอะไรแบบนี้นะคะ ทุกคนจะเห็นเลยว่าคำถามมันก็อยู่ใน choice นั่นแหละค่ะ อ่ะ ทีนี้ถ้าเราอยากรู้ว่าแล้วคำตอบเนี่ยจะต้องเป็นช่องหนึ่ง หรือว่าช่องสอง ให้เราดูเพื่อนๆ ก็คือ verb ตัวอื่นๆใน passage นั้นก่อนค่ะ ยังไม่ต้องสนใจข้อที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ เราไปดู verb ตัวนี้ค่ะ is ค่ะ ที่ไม่ได้ถูก underline นะคะ แล้วก็มี is อีกตัวหนึ่งค่ะ is เนี่ยมันเป็นช่องหนึ่งอยู่แล้ว แล้วใน passage ก็ใช้ถึง สอง ครั้งด้วยกัน แสดงว่าเพื่อนๆเขาต้องการให้ข้อ ยี่สิบเอ็ด เป็นช่องหนึ่งเหมือนกันค่ะ แปลว่าเราจะตัด choice ที่ใช้ช่อง สอง ออกนะคะ ก็คือข้อ B boy ตัดทิ้งนะคะ แล้วก็ข้อ C cat ตัดทิ้งค่ะ เพราะ was กับ were เป็น verb to be ช่อง สอง ทีนี้จะเหลือข้อ A กับข้อ D dog นะคะ ที่เป็นช่อง หนึ่ง ทั้งคู่ อ่ะ ทีนี้เราต้องมาดูว่าแล้วข้อ A กับข้อ D dog ต่างกันที่ตรงไหน ข้อ A จะเป็น singular นะคะ คือใช้ has ข้อ D dog ใช้ have เป็น plural ต้องไปดูประธานค่ะ ประธานคือใกล้กันเลยค่ะ คือ scientist ที่เป็น scientist แบบมี s นะคะ อันนี้เป็น plural แสดงว่าต้องเป็น have ค่ะ ข้อนี้ก็เลยตอบข้อ D dog อย่างง่ายดายค่ะ